ศูนย์อภิบาลช่วยเหลือสัตว์ป่าห้วยปลือจังหวัดนครนายกได้รับแจ้งเหตุมีลิงแสมลงจากป่า 3 จุดได้แก่ 1. บริเวณอ่างเก็บน้ำสายทอง 2. ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระ 3. ที่ร้านธนทรัพย์พรชัยจำหน่ายเหล็กท่อ PVC ตรงข้ามขนส่งแห่งใหม่ใกล้แยกบุงประเบา จึงได้ไปที่รับแจ้งที่ 1 จับลิงแสมเพศผู้ที่อ่างเก็บน้ำสายทอง 2. จับลิงแสมเพศผู้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระและแห่งที่ 3 เจ้าหน้าที่อภิบาลช่วยเหลือสัตว์ป่าห้วยปลือได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านธนทรัพย์พรชัยจำหน่ายเหล็กท่อ PVC ว่ามีลิงแสมเพศผู้ลักษณะตัวใหญ่เข้ามาก่อกวนในโรงเหล็กที่มีลูกน้องทำงานอยู่เมื่อนายทวีปล้อมวงหัวหน้าศูนย์อุทยานช่วยเหลืออภิบาลสัตว์ป่าที่ 1 นครนายกพร้อมทีมงาน 4 คนมาถึงเจ้าลิงแสมได้หลบหนีขึ้นไปบนหลังคาเจ้าหน้าที่เตรียมใช้อาวุธปืนยิงยาสลบดักทั้งด้านบนและด้านล่างเจ้าลิงแสมได้หนีลงไปไต่กำแพงได้มีสุนัขวิ่งไล่จะหลบหนีเข้าไปในป่าข้างทางเจ้าหน้าที่จึงใช้ปืนยิงยาสลบทำให้ลิงนั้นหมดสติอยู่ในกอหญ้าจึงได้นำมาใส่ไว้ในกรงเหล็กรวมทั้ง 3 ที่จับได้ 3 ตัว